โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี ได้รับบริจาคดวงตาจากผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 64 ปี เสียชีวิตจากเลือดออกในสมองจากความดันโลหิตสูงครับ วันที่ 27 มิถุนายน 2566 โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี ได้รับบริจาคดวงตาจากผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 64 ปี เสียชีวิตจากเลือดออกในสมองจากความดันโลหิตสูง ครอบครัวมีความตั้งใจที่จะบริจาคดวงตาในครั้งนี้ โดยทางศูนย์รับบริจาคอวัยวะโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ได้จัดเก็บดวงตา และนำส่งไปยังศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะนำไปปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วยกระจกตาพิการ ทำให้สามารถมองเห็นเหมือนเป็นแสงสว่างให้กับผู้ป่วยที่รอคอยความหวังต่อไป โดยมีนางสุวจี ศิริปัญโญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้บริจาค และแพทย์หญิงนุชรินทร์ อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช เป็นตัวแทนมอบหรีดเพื่อแสดงความขอบคุณ และเชิดชูเกียรติครอบครัวผู้บริจาคดวงตา ที่ได้ทำกุศลครั้งใหญ่นี้ จึงขออนุโมทนาบุญร่วมกันครับ